สวัสดีครับสมาชิกที่รักสุขภาพในช่อง YouTube กินตามหมอผมนายแพทย์บุญชัย อิศราพิสิษฐ์ขออวยพรให้ในปีใหม่ปี 2566 ขอให้ทุกท่านนะจงประสบแต่ความสุขความสมหวังในจงทุกประการนะครับและขอให้ท่านสุขภาพดีมีเงินใช้ใจเป็นสุขทุกๆท่านรวมทั้งท่านที่ได้ติดตามรายการในช่อง YouTube กินตามหมอ ขอให้ท่านนะฮะจงมีสุขภาพดีในทุกๆเรื่องที่ท่านได้ติดตามข้อมูลต่างๆที่อยู่ในช่องกินตามหมอและขอให้ท่านจงได้รับบุญกุศลร่วมกัน ในการเผยแพร่ความรู้นะครับเพื่อให้คนที่ติดตามช่องนี้ รวมทั้งท่านแล้วก็สมาชิกอื่นๆหรือว่าผู้สนใจอะไรอื่นเนี่ยได้รับทราบข้อมูลเพื่อการนำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง รูปแบบการใช้ชีวิตเพื่อทำให้ตัวเรามีสุขภาพดีสมบูรณ์โดยลดการพึ่งพายาให้เหลือน้อยที่สุด แล้วก็ใช้รูปแบบการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตการรับประทานอาหารการดำเนินกิจกรรมต่างๆในชีวิตเพื่อให้ชีวิตของท่านประสบแต่การมีสุขภาพดีและสิ่งดีๆต่างๆในชีวิตของท่านสวัสดีปีใหม่ปี 2566 ครับสวัสดีครับ